สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องฮีฮายู
พี่ Payu
กลับมาอีกครั้งเมื่อมีของและ
แล้วนี่ของ
ไม่ใช่ของของเราด้วย
อีกแล้วเหรอ
ครับ
เดี๋ยวรอบนี้ใครฝากมาอีกเนี่ย
พี่เตยอย่างละ5
พี่เขายังไม่เข็ดอีกเหรอ
A5 B5 แกบอกว่าแกอยากฝืนดวง
แกจะฝืนดวงอีกเหรอ ไม่แต่เอาจริงๆคราวที่แล้วเราก็ถือว่าดีนะ
แกดีมากแกดีตลอดเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพี่เต้ยได้ของดีตลอดอ่ะวันนี้เราจะมาดูกันว่าอาถรรพ์บ้านหลังนี้จะทำอะไรพี่เต้ยได้หรือเปล่า
เฮ้ย
เอ้ยอ่ะก่อนอื่นนะครับวันนี้วันที่4กรกฎาคม2564 วันคล้ายวันเกิดของจิ๊บ
ครับผม
BNK48 ครับ
และของ JennisBNK48 ครับ
ครับ และของจูเน่ครับซึ่งออกไปแล้ว ก็
ครับ
แต่ก่อนเคยเป็น 3J เนาะตอนนี้ก็เหลือ 2J ไปนะครับ
เดี๋ยวขออีกคนนึง
ใครครับ
แพมครับ
แพมครับ
เมื่อวานนะเมื่อวาน
เมื่อวาน เป็นวันเกิดของน้องเมื่อวานน้องก็มาไลฟ์ด้วยนะ
อ๋อ
ผมเองเนี่ยก็เมื่อวานเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปที่ร้านแล้ว
ร้านไหนคุณ
ร้าน LAF Cafe Bar
เดี๋ยวคุณไปทำอะไรที่บาร์นั้น
ก็มีงานอีเวนต์จัดนิทรรศการเขาเรียกว่าแกลเลอรี่อีเวนต์
อ๋อ
ที่ไปเช่าพื้นที่ของคาเฟ่ในการจัด โชว์รูปโชว์แกลเลอรี่ของน้อง
เพื่อเป็นโปรเจกต์โชว์แกลเลอรี่ใน่ร้านคาเฟ่นะครับ
ใช ครับ ครับผม นั่นแหละ
โอ้ดีดีดีแล้ว
ดี
บรรยากาศเป็นไงบ้างคุณ
ก็เป็นร้านเล็กๆน่ารักอบอุ่นเลยแล้วก็เป็นร้านที่ เราโอตะเนี่ยชอบมาเช่ากิจกรรมกันผมเพิ่งรู้เลย ใครที่สนใจที่จะจัดงาน เขาเรียกว่าอะไรแกลเลอรี่พวกนี้ก็สามารถที่จะไปลองคุยกับทางร้าน LAF ได้
นะครับคุณว่าแถวอารีนี่ก็มีหลายร้านเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับก่อนหน้านั้นเมื่อวาน
มีอะไรอีก
Greeting You Online ใช่ไหม
อ๋อ
คุณ เผาบัตรไป
เรียบร้อย
ใครบ้างครับ
ออนสิครับ
อ๋อแบบไหนครับ1ใบ2ใบ3ใบ
ผมส่ง3ใบไป
โอ้ยอยากเจอหน้าน้อง
อยากเจอหน้าเนโกะ
เอ้ย
ไม่อยากเจอหน้าออนเจอหน้าเนโกะพูดเลย
ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้
ผมให้เลย80%ของแฟนคลับออนนะฮะทุกคนอยากเห็นหน้าเนโกะนะครับเมื่อสั่งไปแบบ3ใบนะฮะผมพูดได้เลยนะครับ ฉะนั้นนั่นแหละฮะอยากเจอหน้าเนโกะนั่นเองส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวไปเจอหน้างาน
น่า ก็ของผมนะครับของจิ๊บเองเนี่ยผมยังไม่ได้ redeem เพราะว่า มันยังพอมีเวลา
อ๋อ
สู้ top mem ไม่ได้
โอเคโอเค
ได้ข่าวว่าเชอปรางไม่ถึง5นาที
เอาจริงๆคือมันจะมีในเรื่องของเกี่ยวกับระบบด้วยเพราะว่าระบบมันก็มีระบบค้าง เมื่อวานระบบก็ค้างเหมือนเดิมนะฮะนับตั้งแต่ตอนฝั่งของ
ครับ
CGM แล้วเมื่อวานก็มีระบบค้างเหมือนเดิมมันก็จะมีแบบเคสที่ว่าแบบคนกดย้ำๆอ่ะคุณ พอคุณกดย้ำๆเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไประบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเต็มเร็วกว่าปกติ
เข้าใจครับเพราะว่าเคยเป็นเหมือนกันคือย้ำไปปุ๊บแล้วระบบมันค้าง
ใช่
นึกว่าไม่สำเร็จ
ใช่
ก็เลยย้ำไปอีกรอบ
เป็นไงล่ะตัดซ้ำ
เบิ้ล เบิ้ลไปเรื่อยๆ
เนี่ยตอนซีเจผมก็เจอไงเบิ้ลไป3ทีผมแบบร้องเลยอ้าว
อ่ะก็เป็นอะไรที่ต้องพัฒนากันต่อไป
นะครับ นะครับ
อยากให้พัฒนาเร็วๆ
นะครับ
เหมือนวัคซีนที่อยากได้เร็วๆ
เช่นกัน
เรามาเริ่มแกะกันเลยเป้าหมายของพี่เต้ย
ได้ คือ
ขอจิ๊บแค่อีกหนึ่งใบ
อ้าวแค่มีอยู่แล้วเหรอ
พี่เต้ยเขาเป็นคนสะสม triple
อ๋อ
ชอบสะสมแบบอย่างละ3
เป็นคนชอบเก็บไพ่ตอง
ใช่และตอนนี้เขามีจิ๊บในมือแล้ว2เขาเลยบอกว่าขอกองเนี้ย20ใบเนี้ยขอน้องจิ๊บ1ใบเท่านั้น
อ๋อคือกะว่ามาบ้านนี้ได้ดวงได้จิ๊บแน่นอน
ก็เขาบอกว่า ให้คนอื่นแกะอาจจะได้ก็ได้
แต่ถ้าบ้านนี้ปุ๊บไม่ได้
<laughs> พี่เขามาเล่นกับดวงกับบ้านหลังนี้
เอานะ ช่วงนี้เขาก็
ครับ
มากันหลายคนเนาะคราวที่แล้วน้องหามาเนาะ
ได้ครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเอามาเริ่มที่ฝั่งซีดีก่อนละกัน
ได้ครับ
ครับ
ยาวๆเลยฮะ
ยาวๆเลยนะฮะ อ่ะสตูดิโอ
เอ้ยก็น่าลุ้นอยู่
ขอซูมใกล้ๆแล้วกันนะ
สตูดิโอน่าลุ้นเป็นจิ๊บอยู่นะครับ เหมือนเจนนิส
no เหมือนตาหวาน
น้องต้า เอ้า one
two three ล่า ตาหวาน
คือถ้าไม่เห็นรูปนี้ผมไม่สังเกตแล้วว่าซิงเกิลนี้น้องต้าเปิด รับดวงมาขนาดนี้
เขาบอกว่าคนที่มีหน้าม้าเนี่ยมีน้อยมากสำหรับซิงเกิลนี้เขาพยายามจะให้เปิดหน้าม้าทุกคนแบบเปิดหน้าผากกันทุกคน
รับโหงวเฮ้งว่า
ใช่ครับ อ่ะ ตาหวานไป ไปที่สอง เฮ้ย
เซมครับ
เฮ้ยเซมครับ
และ มาเขียวๆอย่างนี้ ทำไมคุ้นๆจังแต่
เนยปะเนี่ย เนยเปล่า
เอาดิ
เอายัง
เอาดิ
1 2 3ยอมยัง
อ่ะยอม
เนย อุ้ยดูตาดิ อ๋อใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้า
บาร์บี้มากเลยฮะ บาร์บี้มาก
โอเค ปะ เฮ้ย
อีกแล้วครับ แล้วมาสองเขาอย่างนี้ครับ
พี่เต้ยทำไมโหดจังอ่ะทำไมได้เซมอีกแล้วอ่ะสองเขาเงี้ยมีคนเดียว เจน
1
2 3นี่ โอเค ใบที่สี่ ฮะ
เซมอีกแล้ว
ฮะ
ฮะ
เซมอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว แล้วทรงนี้มันทำไม
เหมือนจีจี้
ทรงประหลาดแบบนี้
เนี่ยเปิดผ้าม่านเปิดผ้าม่านเนี่ยเปิดผ้าม่าน
ไม่อันนั้นที่มัดผมธรรมดาหรือเปล่า
ใช่เนี่ยเปิดผ้าม่านเนี่ย
ที่มั้ง จี้หรือวี
จี้มี จี้ไม่ไว้ผมอ่ะ
คิ้วเหมือนวีเลย แต่ออกมาเป็น
ใครอะไข่มุก คุณไข่
คุณไข่
1 2 3โอ้ย คุณไข่ต้นซิดคิดว่าสีชมพู
ต้นคริสต์มาสสีชมพู
แต่ว่าชุดใน MV น้องคุณไข่บอกว่าโอ๊ยตอนแรกแบบเหมือนเลยกลัวจังแต่พอเปิดมาแล้วก็น่ารักอยู่ก็สบายใจอุ้ยมาแล้วครับจิ๊บหรือเปล่าจิ๊บหรือเปล่า
ฮึบ
จิ๊บหรือเปล่า
ฮึบ
ไม่ใช่จิ๊บละ จิ๊บมีแว่น
ไม่ใช่อีกแล้วเหมือนน้องนายเลย
ใช่เหมือนน้องนาย
น้องนายแหละ
1 2 3นี่ น้องนาย main vocal ของแบนด์เวอร์ชันนะครับ
ครับ Only Today นะฮะ
ไป ต่ออุ้ย เกือบเห็น
น้องต้าอีกเหรอ
คุณต้าอีกแล้ว
น้องต้า
อ่ะ
และ มาฮึบ
เฮ้ย
มีแว่น
แว่น แต่ไม่ใช่แว่นแต่ไม่
ใช่แว่นจิ๊บ
ไม่ใช่แว่นจิ๊บ คามิน
คามินใช่
คามินมีแว่น
เราเคยเจอกันมาแล้ว
1 2 3
ตามิน
คามินดีอะคือดีมาก
ดีมาก
คลิปที่แล้วผมพูดคลิปนี้ผมก็พูดอีก อุ้ย สตูดิโอ ชิปหรือไม่
ไม่ใช่ผ้าคาดหัวครับ
ผ้าคาดหัวคุณไข่
น่าจะคุณไข่
ครับ
และมาเป็น
1 2 3
คุณไข่แบบคอม
คอมคุณไข่นะครับ
ศัตรูและไม่มีอะไรลงมาแบบนี้
หน้าม้าแบบนี้
เจนเท่านั้นครับ
<laughs> คอมเจนอีกแล้วนะครับ
สองคอมแล้วพี่เต้ย
เอ้ยเปิด10 ใบได้2คอมก็โอเคอยู่นะ แผ่นที่10ของ ซีดี อุ้ยสตูดิโอ อุ้ยมีหมวก
มีหมวกด้วยแบบนี้ก็ต้องโมบายเล่นละ
โมบาย
โมบิลุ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 
อุ้ย
ใครสนใจไปหา แม่ไปดู
เซม
เซมมาทรง
ฉันขอแสบๆอย่างเดียวอ่ะแค่นี้พอ
เหมือนออน
เหมือนครูแก้ว
อ่ะแก้วครูแก้วคิวแก้วคิวแก้ว
1 2 3อุ้ย ผิด อุ้ย
ชายแม่มาเป็นลูกน้าโมบายพี่เกินนะพี่เกินไปนะ
ดวงบ้านเราทำอะไรพี่เต้ยไม่ได้เลยอ่ะ
แต่มาครับ
เหมือนออน
ไม่ใช่นะ ใช่แหละ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
1 2 3
เย้ อ่อน
ทำไมดวงพี่เต้ยอ่ะ
เขาสู้อ่ะเขาสู้อ่ะ
โหดมาก
ดวงเขาสู้อ่ะ โอ้ทำไมเซ็ต photobook นี่โหดจังครับ
อุ้ย
และมาครับเหมือนเจ้านอเลยครับ
จอนอปะเนี่ย จอนอหรือปัน
ปันปัน
อ่ะปันละ
ปันปัน
1 2 3
สอง ปัน น้องปัน
โหดเกิน
เฮ้ยวันนี้ก็มีรายการคู่นี่ของ AIS
ใช่เอ้ยไม่ใช่ครับของ True
ว้าว
สองคนที่เป็นแรปเปอร์ของ AS แต่ไปของบ้าน True เฉยเลยผมนี่งงเลย
ไม่รับรู้ และเป็นศัตรูครับ
เฮ้ย
มี
ไม่ใช่ครับเป็น MV
เอ้ย MV มีเขา
จอนอ
จอดอมีเขา
จอนอเพราะเราเคยเปิดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
1 2 นี่ไง
นั่นแหละครับจอนอ และก็ชิปเปอร์
ไอ้เลยชิป เขาแค่มาด้วยกัน
นะฮะ
ไป
ทำไมแผ่น photobook โหดจังวะ เนี่ย
เนี่ยอีกละ
มาแล้วครับ
เฮ้ย มีหมวก
แล้ว มีหมวกแบบนี้กันน้องงี
น้องว 1 2 3โหดเกินไปแล้วพี่เต้ย
มาดูมานึกว่าน้องมีเหมือนพี่เชอร์ว่ะ ซ้ำว่ะ แมว
เอาจริงๆนะ เหมือนซ้ำ
นั่นแหละเพราะเป็นน้องวีเหมือนเดิมนะคร
โอั้ย
บ
ซ้ำติดด้วย
โอ้โห
อ่ะ
โหแท้พี่จ๋า
อ้าวแล้ว เนี่ย
เฮ้ย เซมอีกแล้วใน MV
เซมอีกแล้ว
แล้วมาแบบนี้เป็นโมบายอีกแล้ว
โมบายอีกแล้ว1 2 3
น่า
อีกแล้ว
อย่างวะ เกินไปเกินไปไอ้แพะ
พี่เต้ยเกินไป
ไอ้เซ็ตเนี่ยพี่เกินไป
เกินไปเกินไปจริงๆ เฮ้ย
เจ้าหน่อ
ใช่ไหม
เจ้านอล่ะ
เจ้านอ
อ้าวคอมเจ้านอต่ออีก
ไม่ใช่
เฮ้ย
อีกแล้ว
ผมเดจาวูอ่ะฉากเนี้ย ฉากนี้เดจาวูมากเลย เหมือนคลิปที่แล้วก็อย่างนี้
ใโอ้ย
คลิปที่แล้วเหมือนจะอย่างนี้แหละ
อ่ะ ลองสุดท้าย
ลองสุดท้าย
ใบที่19ฮะ เซมบัสึอีกแล้ว ได้อีกแล้ว
มิลิน ชุดแขนสูทม่วง
ไม่ใช่มินมิน
เอามินมิน
อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีน่ารัก
อ้าวว้าว
มินมินโอ้ยเพิ่งเคยเห็นมินมิน
เพิ่ง
เคยได้
ใช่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  นะ
ก็เซมอ่ะ
ก็เซมอยู่ดี
ก็เซมอยู่ดีปะ แล้วจิ๊บอ่ะ
อ่ะ ออกศัตรูไปแล้วตอนนี้เป็นอย่างไร
สตังเลย
เหมือนสตัง
เฮ้ย
สจัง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 
สจังหนึ่งสองสาม
สจัง
นั่นเรียบร้อยครับ
วายไม่ได้จิ๊บแต่พี่ไม่ได้จิ๊บแหละ
ไม่ได้จิ๊บแต่ได้เซม
ปวดหัวเลย ปวดหัวเลย
ไม่ได้จิ๊บนะพี่เต้ย แต่เซมมาเต็มเลยนะ
โอ้ยปวดหัว
เรียง
ว้าว
อ่ะกลับมาแล้วนะครับเรียงเสร็จแล้ว
ผลประกอบการของวันนี้นะฮะ
อ่ะคอมโม
นะฮะ
คอมเจน
ครับ
คอม KaimookBNK48 ได้ออนนะ ได้เนยนะได้ดับเบิลตาหวาน
นะครับ
แล้วก็โมบายใบนี้
มาซ้ำนะ
เกินมาแต่พี่เต้ยน่าจะมีคนที่ จะให้อยู่แล้วล่ะ
คิดว่า
มีแล้วก็นี่ มินมินแล้วก็ดับเบิลวี
ดับเบิลวี
ปันเจนิสนะครับ ขมิ้นสัจจังนายแล้วก็น้ำใส เซตแบนเซตแบนนี่เซตแบนนะ โอเคอ่ะสำหรับวันนี้ ไม่ได้จิ๊บนะพี่
น่าเสียดายนะ
น่าเสียดายพี่
น่าเสียดายจริงๆน่าเสียดายจริงๆเลย
แต่ผมอิจฉาพี่ไงไม่รู้อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนคราวหน้าน่าจะเป็นชาจริงๆละ
จริงๆละ
น่าจะเป็นชาแล้ว
นอกจากจะมีใครบอกว่าพี่ครับฝากเปิดให้ผมหน่อยเนี่ยอันนี้คงอีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าใครคิดว่าดวงตัวเองดีเกินไปหรือว่าไม่อยากเปิดด้วยตัวเองลองติดต่อเรามา
เราจะเป็นรายการล่าท้าเปิด
เราจะเป็นล่าท้าเปิดอย่างเงี้ยแหละฮะ อ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ